สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้เราก็จะมาทำความรู้จักกับ Kubernetes Kubernetes หรือว่า เค แปด เอส เป็นแพลตฟอร์มแบบ Open Source สำหรับช่วยให้การปฏิบัติงานต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับ Linux Container สามารถดำเนินการได้โดยอัตโนมัติ ลดกระบวนการติดตั้งหรือขยายแอปพลิเคชันที่รันบนคอนเทนเนอร์ที่นักพัฒนาต้องลงมือทำด้วยตัวเองให้เหลือน้อยที่สุด หรือกล่าวได้ว่าช่วยนักพัฒนานั้นสามารถที่จะทำคลัสเตอร์กลุ่มของโฮสต์ที่รัน Linux Container ได้ และ Kubernetes ก็เข้ามาช่วยในการจัดการบริหารคลัสเตอร์เหล่านั้นสำหรับใช้งานบน Public Private และ Hybrid Cloud ได้อย่างสะดวกรวดเร็วและมีประสิทธิภาพ Kubernetes ถูกพัฒนาและออกแบบโดยทีมงานวิศวกรของ Google ซึ่งเป็นนักพัฒนาทีมแรกๆที่นำเทคโนโลยี Linux Container มาใช้ ก่อนหน้านี้ Google ใช้แพลตฟอร์ม Borg ในการที่จะบริหารจัดการกว่า สองพัน ล้านคอนเทนเนอร์ที่ถูกสร้างขึ้นในแต่ละสัปดาห์ ก่อนที่จะนำประสบการณ์จากการสร้างแพลตฟอร์ม Borg นะครับภายในตัวของ Google เอง แล้วก็เอามาพัฒนาต่อยอดเป็น Kubernetes เพื่อบริหารจัดการระบบคลาวด์ทั้งหมดในปัจจุบันสำหรับบริษัทที่นำเทคโนโลยีของคอนเทนเนอร์มาใช้แล้วก็จะพบว่าแอปพลิเคชันบน Production มักมีการเชื่อมต่อหลายๆคอนเทนเนอร์เข้าด้วยกัน ซึ่งคอนเทนเนอร์เหล่านั้นมักถูกติดตั้งบนหลายๆโฮสต์ Kubernetes ก็จะช่วยเข้ามาประสานการทำงาน และการบริหารการจัดการคอนเทนเนอร์ทั้งการติดตั้งและการขยายระบบในอนาคต ส่งผลให้นักพัฒนาสามารถที่สร้างแอปพลิเคชันที่เชื่อมต่อหลายๆคอนเทนเนอร์เข้าด้วยกันกำหนดการทำงานต่างๆ ขยายระบบ และตรวจสอบการทำงานทั้งหมดได้อย่างง่ายดาย ที่สำคัญก็คือสามารถที่ดำเนินการจากคำสั่งต่างๆ ได้โดยอัตโนมัติอีกด้วยสำหรับคลิปนี้นะครับทำความรู้จักกับ Kubernetes ก็ขอตัวลงไปแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ